สวัสดีค่ะ พบกับ ครัวนิชานันท์นะคะ <laughs> ตอนนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ครัวนิชานันท์ เทปนี้จะเป็นเทปที่สามนะคะ ของการทำตะโก้นะคะ ตะโก้นี้นะคะ จะมีด้วยกันอยู่สี่ <coughs> ประมาณนะคะ อยู่สี่เทปค่ะ เทปที่หนึ่งเป็นการผสมแป้งตัวตัวของตะโก้นะคะ เทปที่สองเป็นการกวน ตอนนี้เทปที่สามเทปนี้นะคะ จะเป็นการผสมหน้านะคะ ค่ะ มาดูวิธีการผสมหน้าค่ะ หน้าของเรานะก็จะประกอบไปด้วยกะทิค่ะ นี่ค่ะ กะทินะคะ กะทิสามร้อยกรัมนะคะ เทลงไปใส่ในกะละมังนี้นะคะ สามร้อยกรัมนะคะ หารกะทิอีกสักนิดหนึ่ง นะคะ มันๆหน่อย จากนั้นก็จะเป็นน้ำเกลือนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำเกลือนี่วิธีการทำน้ำเกลือนี่ก็คือว่า จะเป็นดอกเกลือนะคะหนึ่งช้อนและก็น้ำสองช้อนนะคะ แล้วก็เวลาทำนี่ก็ต้องชิมด้วยนะคะ อันนี้นะคะ ผสมกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมากรองค่ะ ใส่ไปอีกนิดนะคะ กรองเอาสิ่งที่ไม่ต้องการ ออกนะคะ โดยการผ่านกระชอนนะคะ ใส่ไปในกระชอนนี้ค่ะ นะคะ สิ่งที่เราไม่ต้องการก็จะอยู่ในกระชอนนะคะ นี่ค่ะ ตะโก้ของเรา นะคะ เป็นหน้านะคะ ตอนนี้ ส่วนหน้าเนี่ยก็จะมี แป้งนะคะ เราเรียกว่าแป้ง เป็นแป้งข้าวเจ้า วันนี้เราใช้แป้งข้าวเจ้าสดนะคะ เราจะไปใส่ตอนเวลาเรากวนนะคะ เป็นแป้งข้าวเจ้าสดนะคะ นี่ค่ะ แป้งข้าวเจ้าสดนี้ค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ เนี่ย หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยแบบนี้นะคะ หนึ่งถ้วยตวงนะคะ เป็นข้าวเจ้าสดโม่ใหม่ๆเลยค่ะ หอมค่ะ เราก็จะมาผ่านกระชอนอีกเหมือนกัน เพื่อเอาสิ่งที่เราไม่ต้องการ ออกไปนะคะ ค่ะ โม่ใหม่ๆค่ะ นะคะ จากนั้นก็ให้แป้งผ่านกระชอนไปค่ะ นะคะ ไปดูวิธีการทำแป้งได้นะคะ ในครัวนิชานันท์นี่แหละค่ะ นะคะ นี่ค่ะ แป้งของเราก็เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปใส่ตอน ตอนเรากวนนะคะ เดี๋ยวไปดูตอนวิธีการกวนหน้านะคะ เก็บแป้งให้เรียบร้อยก่อน นี่ค่ะ หนึ่งถ้วยตวงก็จะได้ประมาณนี้ กรองแล้วมันจะเนียนขึ้นนะคะ จะทำให้ขนมของเราเนียนค่ะ นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ไปพบกับการกวนหน้าได้ค่ะ ไปดูวิธีการกวนหน้านะคะ เทปนี้ก็สวัสดีนะคะ การทำหน้าของเราก็สำเร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ นะคะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เราด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เราชอบคนติดตามค่ะ ติดตามเรานะคะ ตะโก้แป้งสดค่ะ มีหลายตอนนะคะ ติดตามไปดูนะคะ ทำทีละตอนนะคะ ง่ายๆนะคะ ดูให้ครบนะคะ และจะเข้าใจตะโก้มากยิ่งขึ้น สวัสดีค่ะ